สวัสดีเจ้า ข้าเจ้าชื่อนางจิตสุภาใจเย็น วันนี้ได้มาสาธิตการทำน้ำผัก มีวิธีการขั้นตอนหลายขั้นตอนอยู่เจ้า น้ำพริกน้ำผักทำมาจากผักกาด ยอดผักกาดประมาณสัก5 กิโล เอามาล้างหื้อสะอาด แล้วก็ เอาใส่ตะกร้าไว้หื้อสะเด็ดน้ำ สะเด็ดน้ำเสร็จแล้วก็เอามาหั่นใส่เครื่องปั่น เอามาดองใส่น้ำข้าว ใส่ข้าวเหนียวสุก นึ่งสุก ใส่น้ำข้าว ใส่เกลือ ดองไว้ประมาณ 3 คืนหรือ 5 คืน เอามาปั่น แหมรอบนึ่งก็เอามาสาย สายหื้อมันได้อันโตละเอียด โตอ่อนๆ นั่นคือเอาไปตุ้มแห้งสุก เคี่ยวอยู่ทั้งวันหื้อมันแห้งๆ ไฟอ่อนๆ เสร็จแล้วก็เอามาทำน้ำพริก ผสมกับน้ำผักตี้ตุ้มสุก กินกับแคบหมู น้ำหนัง ปลาปิ้ง ปลาทู สะเดา ไข่ตุ้ม สวัสดีเจ้าก็ยกมือ
สวัสดีเจ้า
ยกมือ
แม่เน่งสุดยอด <laughs> แม่เน่งหน่อยสุดยอด ยะเยะนำ อันนี้มาหลายปีแล้วเจ้าเดี๋ยวนี้อายุอยู่69 ปีแล้วเจ้า ตะไคร้ พริกแห้ง
เอาใส่เหรอรีบใส่ทีละอย่างก็ตำ
อันนี้สักไคร้ เนาะ พริกแห้ง แล้วก็มีขิง หัวขิง หอมแดง หอมขาว
ตักเป็นพิธีตามพิธีได้แล้ว
จังกลางกลางโตเลย กลางกลางโต กลางกลางโตเราพักตรงกลางนี่ ใจหีบจีบ มัดในเด็กโนด ไฟเบาๆมันพริกเลยถามพริกมันจะติดแต่ มันยก
สวัสดีครับผมกำนันเทิงของมงคล อายุ70 ปีอยู่บ้านเลขที่73หมู่2บ้านหาดหมู่2วันนี้ก็พอได้มาสาธิตเรื่องการทำชัดการตองดอกตองหลายเนาะ ชัดนี่ทำใส่บุญหัวพระเจ้าหรือว่าสุ่มประตู แต่เขาเรียกว่าต่างอันสองขางอันทำ ตัวบูชาในวิหาร อย่าง ยอดชัดก็พอเยตัวเดียวนะเคนหมดเคนเอาคนเดียวเลยยอดนี่ก็ไม่ได้ซื้อเลือกใส่
อ๋อ จะอีละเจ้า
ไม่เนาะ
แล้วก็ตอกเลยก็เจ้า
ตับเอาเต้ากำเดียวก็ได้แหละมันกระดาษ
อ๋อ
มันเขาเลิกเขาใหม่ไป
อันนี้ไหมลองไหม อันนี้ผ้า สวัสดีเจ้า เจ้านางมาลีวงใหญ่เจ้าจะมาสาธิตเรื่องการย้อมผ้าแล้วก็ย้อมห้อมแล้วก็จะมีการที่ว่าทำเนื้อห้อมตัวแจ้ได้2 คืนเจ้าเราตัดห้อมมาแล้วก็เอามาล้างก่อนล้างให้มันสะอาดเจ้าใบห้อมแล้วก็เอามาแจ้2 คืน แล้วก็เอาออกมา แจ้เอาปูนใส่เจ้าปูนขาวเจ้า อันนี้ ฮะ
ใบห้อมมาแจก
ใบห้อมเนี่ยเจ้า
อ๋อ
ปลูกง่ายก็
ปลูกง่ายเจ้า ขึ้นง่ายเจ้าแต่มันชอบน้ำชอบที่ชื้นเจ้า
ป้ามาลีเจ้าตอนแรกมันก็จะเป็นน้ำใสๆพอแจ่ไปสีมันออกมา
เจ้าก็คือเป็นน้ำธรรมดาเนี่ยเจ้า บ่ได้ขยำมาเจ้าใส่ปูนกำมือหนึ่งเจ้า
แต่เขาใจน้ำล่ะอันนี้เอาขวางเลยมั้งครับ
อันนี้ขว้างเลยเจ้าทำปุ๋ยมักเจ้า
นั่นแสดงว่าปูนขาวนี่เป็นตัวดึงสีออกมาก็เจ้า
เจ้า
อืม
ฮู้ได้ว่าใจได้และใจบ่ได้แม่ ถ้าใจบ่ได้มีก็ถ้าเนี่ยเราใจบ่ได้มี
มีเจ้ามันจะมีกลิ่น เน่า จะต้องเติมอากาศเติมอากาศให้มันนี่นะ
เป็นการ
เจ้า จะต้องทำที่เป็นชั่วโมงนะเจ้า จะเติมอากาศมันแล้วก็มันจะฟองมันจะขึ้นเนาะเวลาฟองขึ้นนักๆมันจะท่วมให้เนาะแล้วก็ตีว่าจะหู้ว่ามันใจได้บัดใจได้เนี่ยมันฟองมันจะแตกเขาจะฟังเสียงมันจะดังซ่าซ่าซ่า
ฟองมาแล้ว
ได้ยินป่ะ
โอ้
ฟองเนี่ยจะแตกมันจะเสียงดังซ่าซ่าซ่า
แล้วทำไมต้องทำให้เกิดฟองเจ้า
ก็ต้องตีให้ถ้ามาอั้นมันก็บนอนก้นนะเจ้ามาตกตะกอนนะเจ้า เติมอากาศ ได้แล้วก็
อ๋อเอาอากาศเข้าไปให้มันตกตะกอน
มันเจ้า มันตกตะกอน อันนี้เวลาย้อมเสร็จแล้วก็เอามาผึ่งให้ก่อนเนาะให้มันได้ลมได้อากาศเนาะ แล้วก็ ถ้าเขาจะให้มันเข้มก็ย้อม4 ครั้งถึง10 ครั้งก็ได้เจ้าถ้าย้อม2 ครั้งมันก็จะอ่อนเนาะเจ้า แล้วอันนี้นี่ย้อมเปลือกต้นมะม่วง เปลือกต้นมะม่วงกับต้น ตะเคียนหนูได้เอาเปลือกมาย้อม แล้วอันนี้เป็นแกนขนุน แกนขนุนได้สีเหลืองแต่อันนี้ปลาดู่ เป็นสีน้ำตาล แล้วอันนี้ย้อมครั่ง อันนี้แกนขนุนนี่ครั่งแล้วก็อันนี้ต้นมะม่วงผสมกับต้นเหี่ยวต้นตะเคียนหนูค่ะ
สวัสดีเจ้า แม่จื้อแม่โบพันธ์ ทิพยาวงศ์เจ้า อยู่บ้านเลขที่ 62/1 บ่าเดี่ยวนี้แม่อายุ 63 ปีเจ้า วันนี้แม่ก็ได้มาสาธิตการทำข้าวสุม อาหารลื้อของเฮานะเจ้า ตั้งแต่ดั้งแต่เดิมมานะเจ้า ข้าวสุมนี่แต่ก่อน บ้านเฮามันเปิ้นก็เป๋นอาหารลื้อของเฮา แต่เดี๋ยวเปิ้นมีอันข้าวผัดเนาะ อี้เนาะ เปิ้นฮ้องข้าวผัด แต่ว่าของเฮานี่เป๋นข้าวสุมเนาะเจ้าเนาะ เปิ้นก็ประกอบทำโดยบะเขือสุมนะเจ้า คือว่าบะเขือสุมนี่ แม่ปูอี้ใจ๊สามอย่างนะเจ้า ถ้าเป๋นบะเขือสุมเมืองเฮามันอี้สุมล้ำไปอี้แน่ แม่ปูก็เลยใจ๊เป๋นแบบสามอย่างขนาดนี้เจ้า แล้วก็เอาแก่นใหญ่ผสมตวยหื้อหน่อยนึ่ง มันอี้มีรสหวานเจ้า นี่นะเจ้า ส่วนประกอบก็มี แล้วก็แม่ปูก็อี้ใจ๊เกลือป่น น้ำตาลแต๊ดหื้อหน่อยนึ่ง ก็มีซีอิ๊วขาวเนาะเจ้าเนาะ แล้วก็หมูผัดเจ้า ผัดรวมกั๋นเสร็จแล้วนะ เฮาก็เอาข้าวมาผัดนะเจ้า ได้ตี้แล้วเจ้า ใส่บะเขือสุมตี้เฮาต้มนี่ไว้ ใส่ลงไปนะเจ้า
เจ้า สวัสดีเจ้า เจ้า นางสาวจำรูญ ศรีสมฤทธิ์เจ้า อายุ 64 ปีเจ้า ตอนนี้ก่ำลังต่อผ้าถุงลื้อ ลายน้ำไหลเจ้า เปาะผักแว่นนะเจ้า
ต่อมาได้กี่ปี๋แล้วครับ
โอ้ ได้เป๋นตั้งแต่ปี๋ 35 มาเนี่ยเนาะ 35 36 เนี่ยแหละเจ้า ตี้เริ่มต่อซิ่นนี่นะ แต่ตอนเป๋นละอ่อนก็ต่อกับแม่มาก็คือผ้าห่ำ ตี้มาตัดเสื้อเนี่ยนะเจ้า คือว่าอันนี้เปิ้นฮ้องว่าลายศิลามณีอี้นะคะ แล้วก็ตี้เปิ้นบอกกั๋นมาอี้นะเนาะ เจ้า อันนี้ค่ะ ลายศิลามณีเจ้า นี่แหละค่ะ อันนี้ลายน้ำไหลผักแว่นเจ้า อันนี้ลายลื้อดั้งเดิมนะคะ เจ้า อันนี้แหละ อันนี้ก็ประยุกต์ไปเนี่ยเนาะ เป๋นลายน้ำไหลเจ้า ลายน้ำไหล มันก็จะประยุกต์ไปนะคะ เจ้า แต่ลายดั้งเดิมก็คือลายน้ำไหลผักแว่นเนี่ยเจ้า
พอจะเริ่มมาทำผ้าอันเนี้ยค่ะ ตั้งต้นเนี่ยแม่ทำยังไงก่อนคะลำดับแรก
อ๋อ ก็ต้องไปทำเส้นยืนมันก่อนนะ ทำเส้นยืนก่อนค่ะ
ทำเส้นยืนแล้ว
ทำเส้นยืนแล้วก็เอามาสืบ ทีละเส้นละเส้น สืบต่อกันไง
เดี๋ยวทำให้ดูหน่อย
ทอทางเท้าขึ้นมาทางเท้าขึ้นมาแล้วก็มาทำลายตรงเกาะตรง
สวัสดีเจ้า ข้าเจ้านางสาวกุลธิดาวงใหญ่ อยู่บ้านยวนหมู่3เจ้า ตอนนี้กำลังแว่นลอดเปิ้นฮ้องว่าแว่นลอดนะเจ้า อันนี้ก็โกง สอดแส่เนาะ อันนี้เป็นห้องโกงกว้างเลยเจ้า เวลาเขาจะเอาอันได้เนี่ยไปต่อเขาก็ต้องเอามาใส่ที่โกงกว้าง แล้วก็จะมาแว่นเป็นลอดเป็นลอดแล้วเอาเพื่อไปสำหรับในการต่อเจ้า
สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องบ้านธาตุบ้านโยน จื่อบุญเลิมวงใหญ่ และนี่เมผมเป็น นางหมื่นวงใหญ่ และได้มาทำทงอก มาตั้งแต่บรรพบุรุษ พ่อแม่ ญาติ เขาเปิ้นทำมาผมก็ได้มาทำต่อเนื่องมาถึงบัดนี้ โอ้วินเวลาก็100 ปีครับตอนก่อนๆน่ะมันเป็นปีบน้ำมันกัดนะครับ เอาขี้เตาขี้ดังนี่แหละใส่ปิ้นจันขึ้นมาเนาะ ก่อนนะตอนนี้มาพลิกแพงหาข้อมูล ผมก็มาทำเอานำใจระบบนำ เอานำมาฮด ระบบนำที่ทำอยู่ถึงวันนี้ครับ มันก็ดีขึ้นมาเนาะก็ผมก็เลยเอายึด ขอนี้ไว้ผมก็ภูมิใจ วัฒนธรรมไทยลือเขาก็บ่เสียหายไปทางไหนมันก็สืบเนื่องอยู่ในบ้านม้างบ้านโยนบ้านธาตุสองหมู่บ้าน ก็ผมก็ดีใจอยู่ เดี๋ยวผมจะได้สาธิตถึงขอ ขั้นตอนแรกครับเอาน้ำขอแจ เพิ่นห้องว่าแจเนาะ เดี๋ยวนี้นะอุดคุณแล้วเอาน้ำขอแจ ห้องว่าแจ หินกาก บดีออก ล้างมันสะอาดด้วยก่อน ก็โหจีในทุกวันแล้วครับ 3-4 ครั้งครับ ครับ เนี่ย น้ำมีขังครับ ขั้นตอนสุดท้าย ก็จะนี่ครับ อันนี้ก็ล้าง นี่ 4 วันครับ 4 วัน
มันเกี่ยวได้ 4 วันตลอดก็ว่าแล้วแต่อากาศหนาว
มัน ล้างสองซ้ำนี่นะครับ ล้างสองน้ำ มันก็จะสะอาดครับ จะสะอาด พร้อมกินได้เลยครับ ตอนนี้นะ
สวัสดีเจ้า เจ้า นางจันเพ็ญ วงศ์ใหญ่เจ้า อายุ 54 ปี๋เจ้า บ้านมางเจ้า หมู่ 4 บ้านมาง ตำบลยวน อำเภอเชียงคำเจ้า จังหวัดพะเยา อันนี้จะมาสาธิตถั่วเน่าถั่วโอเจ้า ข่านี่นะเจ้า เอามาปั่นแห้งเหียก่อน ถึงไปตากแดด ตากแดดแล้วเก็บไว้ได้เมินได้เจ้า แล้วก็ข่านี่ก็หั่นเป๋นฝอยๆ แล้วเอาไปใส่เครื่องปั่นเจ้า แล้วก็กระเทียมเนาะ ก็เนี่ยอย่างเอี้ยเจ้า ขาวๆ เอี้ย แล้วเอาไปใส่เครื่องปั่น พริกนี่ตากให้แห้ง จะเป๋นอย่างเอี้ยเจ้า สำเร็จแล้วเจ้า เจ้า จะเป๋นอย่างอี้ แล้วก็เอาคลุกๆ แล้วก็อันถั่วเน่านี่อุบมา 1 คืนเจ้า ถ้าเป๋นหน้าหนาวเป๋น 2 คืนเจ้า ถ้าหน้าฮ้อนเป๋นคืนเดียว ถั่วเหลืองเจ้า เจ้า ต้องแจ้ 1 คืนนะเจ้า
แจ้น้ำเปล่า
เจ้า ต้ม 5 ชั่วโมง เจ้า ส่วนผสมก็เอาขิง เอาพริก เอาข่า เอากระเทียมเจ้า แล้วเอามาตำ ตำ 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 แล้วก็มีส่วนของเปิ้นนะเจ้าเนาะ มีสูตรของเปิ้น แล้วก็เอามาคลุก คลุก แล้วก็ไปปั่นใส่เครื่องปั่นเจ้า แล้วมาตากเป๋นแผ่น มาปั่นแล้วมาตากเป๋นแผ่น ไปตาก ใบไม้เจ้า
อ๋อ ใบข้าวแป้ง
เจ้า เจ้า ทำทีละแผ่นเจ้า
ไปต่อไปเนี่ย สามห่อสาว
แต่ก่อนนี่แม่ขายกล้วยทับหลัก
แม่
อร่อย
เห็นไหม ไม่ยากเลย
ปั้นเสร็จแล้วก็เอาไปตากแดดเจ้า สองแดดเจ้า จะเก็บไว้นานได้เจ้า